เยี่ย คิดว่าเป็นจระเข้ ตัวเบ้อเร่อเลยนี่มันคือจระเข้ชัดๆ ฝนกำลังจะตก วีมองมีมองมีสะบัดหางใส่ด้วยสะบัดหางใส่ด้วยแลบลิ้น อุ้ย ไปไหน ให้ดูตอนนี้อยู่ไกลๆก็ตัวใหญ่ไม่เบานะเราอะ แดดร่มลมตกอ่ะดูท้องฟ้า ฟ้ามืดมน แต่ข้างล่างมี ใครลอยอยู่ไปไหนแล้วว้ายไม่ต้องหันมานะ ไม่ต้องมามองนะ ไม่ต้องมามองนะ เยอะ น่าจะสองเมตรได้มั้ย เมตรครึ่ง เมตรครึ่งสองเมตรดูรวมหางเราน่าจะสองเมตร ไปเป็นมิตรกันวันนี้น้ำลง น้ำลงอุ้ยแมวเข้ามาดูเพื่อนด้วย อีแลบลิ้นซะยาวเลย นี่นี่ จะมาหาอะไรกินใช่ไหมล่ะ อ่ะไม่ต้องเดินมานะไม่ต้องคลานมาหานะไม่ต้องลอยมานะ ไม่ต้องลอยมานะ ไม่ต้องลอยขึ้นมานะไม่ต้องลอยขึ้นมานะ ป้าเอ๋ จริงๆมันเหมือนไกลเนาะแต่อยู่ใกล้นิดเดียวเองอุ้ย อุ้ย จะแลบลิ้นออกมาอะไรยาวขนาดนั้น ตาเอ๋ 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 ตาเอ๋อ้ายยะไอ้ยะ ไอ้ยะรู้ว่าเราแอบถ่ายด้วย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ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  ไอ้ยะ ไปแล้วไปแล้วไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปเจอ bye bye ไปละไปละไปละ ยี่